สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้านอสม ช่องที่รวบรวมข้อมูลข่าวสารของสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทย เดือนนี้หักเงินเท่าไหร่ เงินสงเคราะห์เดือนนี้ได้รับกี่บาท ติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรื่องแรกของวันนี้ครับ ข่าวประชาสัมพันธ์ รู้ข่าวสารได้ด้วยตนเองในทุกเรื่องของสมาคมผ่าน LINE Official สมาคมครับ สมาคมกำลังพัฒนาระบบ LINE Official เพื่อให้สมาชิกสามารถใช้งานได้ด้วยตนเอง โดยสมาชิกสามารถที่จะตรวจสอบสมาชิกได้ ตรวจสอบผลการหักเงิน ตรวจสอบเอกสารที่มาถึงสมาคม ตรวจสอบรายชื่อผู้เสียชีวิต สอบถามปัญหา ดาวน์โหลดเอกสาร และติดตามรับชมข่าวสารจากสมาคมครับ วันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้เบื้องต้นนะครับ เป็นการเสนอว่าถ้าต้องการจะตรวจสอบสมาชิกทำอย่างไร ตรวจสอบผลการหักเงิน ตรวจสอบสถานะเอกสารนะครับ อันนี้เป็นหน้าการใช้งานคร่าวๆครับ ที่สมาคมกำลังเตรียมเปิดให้สมาชิกทุกท่านได้ใช้งานครับ ทุกท่านที่ต้องการเป็นเพื่อนกับสมาคมนะครับ สามารถที่จะสแกน QR Code นี้ได้เลยครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่มีเพื่อนหรือพี่ๆน้องๆที่รู้จักที่เป็นสมาชิกสมาคมแล้วยังไม่มี LINE Official อย่าลืมให้เขาสมัครกันเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อที่จะสามารถตรวจสอบสถานะการหาเงินได้ด้วยตนเอง เรื่องต่อมาครับ ผลการประชุมคณะกรรมการเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2567 ที่ผ่านมาครับ สมาชิกรับรองเดือนกันยายนอยู่ที่ 1,343,974 คนครับ สมาชิกที่เสียชีวิตและสมาคมได้รับเอกสารคำขอรับเงินสงเคราะห์ครบถ้วนอยู่ที่ 1,081 รายครับ โดยยอดเงินสงเคราะห์ที่จะหักต่อ1ผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 41 สตางค์ครับ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่หักจากสมาชิกรับรองกันยายนอยู่ที่ 443 บาท 21 สตางค์ครับ โดยสมาคมจะทำการหักเงินสงเคราะห์ในวันที่ 13 กันยายนที่จะถึงนี้ พี่ๆน้องๆสมาชิกทุกท่านอย่าลืมเหลือเงินในบัญชีให้สมาคมหักเงินด้วยนะครับ จำนวนเงินสงเคราะห์โดยประมาณรอบรับรองกันยายนอยู่ที่ 545,519 บาท 4 สตางค์ครับ สรุปผลการประชุมคณะกรรมการเมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมาอีกครั้งนะครับ สมาชิกรับรองเดือนกันยาอยู่ที่ 1,343,974 คน จำนวนเงินสงเคราะห์โดยประมาณรอบรับรองกันยาอยู่ที่ 545,519 บาท 4 สตางค์ครับ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่จะหักจากสมาชิกในเดือนกันยานี้อยู่ที่ 443 บาท 21 สตางค์ครับ สมาคมจะทำการหักเงินในวันที่ 13 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ และสมาชิกที่เสียชีวิต และสมาคมได้รับเอกสารคำขอรับเงินครบถ้วนอยู่ที่ 1,081 รายครับ เรื่องต่อมาครับ ประเภทสมาชิกที่เสียชีวิตรอบรับรองกันยายนที่ผ่านมาครับ สมาชิกที่เสียชีวิตและสมาคมได้รับเอกสารคำขอรับเงินครบถ้วนอยู่ที่ 1,081 รายครับ แบ่งเป็นอสม 660 ราย คู่สมรส 471 ราย เจ้าหน้าที่ 4 ราย แบ่งเป็นเพศนะครับ ชาย 643 ราย หญิง 438 ราย เรื่องต่อมาครับ ผลการจ่ายเงินสงเคราะห์รอบรับรองสิงหาคม 2567 ครั้งที่ 1 ครับ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่หักได้และทำจ่ายในครั้งที่ 1 อยู่ที่ 526,485 บาท 17 สตางค์ครับ โดยสมาคมจะทำการจ่ายยอดที่เหลือหลังจากจ่ายครั้งที่ 1 ภายใน 90 วันครับ เรื่องต่อมาครับ แผนการหักเงินประจำเดือนกันยายน 2567 ครับ ชุดแรกครับ ชุดหักทุกคน เงินสงเคราะห์รับรองเดือนกันยายนอยู่ที่ 443 บาท 21 สตางค์ครับ ชุดต่อมาครับ ชุดหักเฉพาะสมาชิกใหม่ มีรายละเอียดดังนี้ครับ และชุดสุดท้ายประจำเดือนนี้ครับ ชุดหักเงินย้อนหลังเงินสงเคราะห์ปี 2566 ถึง 2567 มีรายละเอียดดังนี้ครับ โดยการเรียกหักจะเรียกหักย้อนหลังเฉพาะสมาชิกที่เรียกหักไปแล้วหักไม่ได้เท่านั้นครับ นั่นก็คือข่าวสารทั้งหมดประจำเดือนนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เพื่อนบ้านอสมทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับ